สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์แรกของการเปิดภาคเรียนนะคะ เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยประถมนิเทศนะคะ วันนี้คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำที่บ้านนะคะสองใบงานนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใบงานที่หนึ่งนะคะ ก็จะให้เด็กๆบอกชื่อนามสกุลและชื่อเล่นของตัวเองนะคะ เด็กผู้ชายเราก็จะใช้คำนำหน้าว่าเด็กชายนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงนะคะ เราก็จะใช้คำนำหน้าว่าเด็กหญิงนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อลงไปข้างล่างเลย อ่า ตัวอย่างน้องเคนะคะ เป็นเด็กผู้ชาย เราก็ต้องใช้คำนำหน้าว่าเด็กชาย อ่า กะมลภพ ให้เด็กๆเขียนลงไปตรงนี้เลยนะคะ เขียนนามสกุลด้วยนะคะ อ่า เด็กชายกมลภพ เขียนชื่อเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะ ที่ตรงกับเพศของตัวเอง น้องเคเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ น้องเคก็ต้องระบายภาพเด็กชายหรือเด็กหญิงคะ อ่า ก็ต้องระบายภาพเด็กชายนะคะ ส่วนน้องต้นหอมเป็นเด็กผู้หญิง น้องต้นหอมก็ต้องระบายภาพเด็กหญิงใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวคุณครูระบายเสื้อให้ดู ให้เด็กๆเลือกสีได้ตามจินตนาการของเด็กๆเองเลยนะคะ อยากใส่เสื้อสีอะไรสามารถเลือกได้เลยนะคะ อ่า เลือกได้เลยว่าจะใส่รองเท้าสีอะไร ใส่เสื้อสีอะไรนะคะ แล้วเด็กๆก็ระบายนะคะ ค่อยๆระบาย ระบายให้สวยกว่าคุณครูเลยนะคะ ระบายโดยไม่ให้เห็นช่องสีขาวๆเลย ระบายให้เต็ม อ่า สามารถเลือกได้เลยนะคะ ใส่กางเกงสีอะไร ใส่รองเท้าสีอะไร อ่า ที่เหลือจะให้เด็กๆระบายต่อด้วยตนเองนะคะ ระบายให้สวยเลย อ่า ใบงานที่หนึ่งก็เสร็จแล้ว ง่ายไหมคะ เด็กๆลองทำด้วยตัวเองดูนะคะ ใบงานที่สองนะคะ ก็ต่อจากช่วงปิดเทอมใช่ไหมคะ เราก็เรียนกันมาถึงพยัญชนะตัวคอควายกันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะให้เด็กๆเขียนด้วยตนเองนะคะ อ่า เวลาเราเขียนคอควายนะคะ ให้เราเริ่มจากหัวก่อนนะคะ เด็กๆดูตรงจุดสีเขียวตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆวงกลมโค้งๆ อ่า แล้วก็โค้ง เป็นพยัญชนะคอควายนะคะ ให้เด็กๆเขียนให้สวยกว่าคุณครูเลย อันนี้คุณครูเขียนไม่ค่อยถนัดนะคะ อ่า จากนั้น พอเขียนตัวข้างบนเสร็จนะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะตัวข้างล่างนะคะ เริ่มจากตรงไหนก่อนคะ อ่า เริ่มจากหัว นะคะ โค้งๆ อ่า เวลาเด็กๆเขียนต้องเขียนตามรอยปะนะคะ อ่า ตรงนี้ก็โค้งๆ พอดีคุณครูเขียนในคอมมันก็จะเขียนยากนิดนึง อ่า พอเขียนตามรอยปะเสร็จแล้ว ข้างล่างนะคะ ให้เด็กๆเขียนด้วยตนเองนะคะ อ่า โค้งๆ อ่า เขียนไปเรื่อยๆจนครบทั้งห้าตัวเลยนะคะ เด็กๆเขียนเสร็จแล้วต่อไปให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะ อ่า ภาพตรงนี้เลย ภาพควายนะคะ กำลังอยู่ในน้ำนะคะ ให้เด็กๆระบายให้สวยงามเลยนะคะ อ่า ใบงานที่สองก็เสร็จแล้ว